ดาวพระเกตุนะคะ สัญลักษณ์ก็คือเลข 9 ไทย มีการขยับย้ายในวันที่ 4 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะสำหรับในรอบนี้ก็คือจะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูไปจนถึงสิ้นปีเลยดังนั้น อิทธิพลของดาวคู่นี้จะส่งผลอย่างไรกับชาวมีนนะคะ ไปอัปเดตกันได้ ท่านใดที่ทราบลัคนาราศีและเป็นลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลยนะคะ และผู้ที่เกิดช่วง 15 มีนาคมถึง 14 เมษายนก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์เรื่องการขยับย้ายของดวงดาวนะคะ ฝากกดติดตามไว้นะคะ ดาวพระเกตุนะคะเป็นดาวที่มักจะเป็นตัวกระตุ้นนะเรื่องของภพเรือนต่างๆ ที่เข้าไปอาศัยอยู่นะคะสำหรับถ้าเข้าภพเรือนดีนะก็กระตุ้นเรื่องดีๆนะคะ ถ้าเข้าภพเรือนที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะก็มักจะกระตุ้นให้มีเหตุการณ์ที่ต้องแก้ไขปัญหาบ่อยๆนะคะสำหรับดาวพระเกตุของชาวมีนรอบนี้นะคะ เข้าสู่ภพเรือนสหัชชะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะภพเรือนสหัชชะก็เป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องแวดวงเรื่องเพื่อนฝูงทีมงานนะคะหรือคนใกล้ๆตัวนะเรียกว่าเป็นเรื่องของทางสังคมก็ได้ เมื่อเข้าไปสู่ภพเรือนนี้นะคะก็ไปกระตุ้นนะเรื่องของการเข้าหมู่พวกสังคมนะเรียกว่าในช่วงพฤศจิกายนนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะชาวมีนอาจจะมีการเข้าไปร่วมทีม การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอยู่บ่อยๆนะคะ นอกจากนี้เรื่องของการไปร่วมงานที่มีคนเยอะๆก็ได้นะเป็นลักษณะงานที่ อบรมสัมมนาร่วมงานที่เป็นคนหมู่มากนะหรือว่าได้เข้าร่วมงานที่ต้องเจอคนหลายฝ่ายหลายส่วนนะคะ หมายถึงการเดินทางได้ด้วยนะเนื่องจากดาวพระเกตุและมฤตยูนี้นะคะ จะไปเล็งภพเรือนสุภะของชาวมีนนะก็คือเดินทางใกล้ไกลเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวนะได้พบเจอวิวทิวทัศน์ที่แปลกหูแปลกตานะคะ ส่งผลในเรื่องการผ่อนคลายนะหรือว่ามีช่วงเวลาดีๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องจากเรื่องการเดินทางใกล้ไกลนะคะ ดาวพระเกตุนะคะยังหมายถึงเรื่องของอะไรที่เป็นเรื่องทางศาสนาได้นะดังนั้นงานคนหมู่มากที่ไปเกี่ยวข้องบางทีก็คาบเกี่ยวหรือไปเกี่ยวเนื่องกับงานบุญงานบวชงานแต่งงานมงคลสำคัญนะหรือว่ามีลักษณะที่จะต้องไปเกี่ยวข้องคลุกคลีกับเรื่องพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายได้ อย่างไรก็ดีนะคะ ดาวพระเกตุเนี่ยจะส่งกำลังถึงราหูที่เพิ่งมาทับลัคนาชาวมีนที่เป็นดาวเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ก็ส่งผลได้ว่าในช่วง 2 เดือนข้างหน้านี้นะคะ ชาวมีนก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงนะจากเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่งโยกย้ายนะหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ บางคนมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ส่งผลถึงเรื่องเพื่อนบ้านนะคนที่เคยพบเจอกันบ่อยๆ ก็มีอันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะ บางคนเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานนะเรียกว่ามีการขยับขยายการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรก็เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ บางท่านนะคะได้เจอคนที่ห่างไกลหรือไม่ค่อยได้พบเจอกันมานานนะเรียกว่ามีจังหวะพบปะเจอคนเก่าๆเดิมๆในชีวิตนะคะ หรือในขณะที่บางคนนะคนที่พบเจอกันบ่อยๆ ก็มีอันที่จะต้องแยกย้ายจากกันไปนะคะ สำหรับชาวมีนนะคะในช่วง 15 พฤศจิกายนไปนะคะก็จะมีดาวเรื่องเงินทองนะคะและดาวศุภะเข้ามาเล็งดาวพระเกตุนะมีกำลังเป็นเกษตราธิบดีนะคะส่งผลดีกับชาวมีนนะในเชิงของนอกจากทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมแล้วก็ส่งผลดีเรื่องเงินทองด้วยนะคะเรียกว่าอาจจะมีจังหวะเงินทองที่สม่ำเสมอดีขึ้นนะจากเรื่องของการคลุกคลีอยู่ในแวดวงอะไรบางอย่างนะคะ เงินทองดีขึ้นจากเรื่องงานที่ได้มาจากเพื่อนสนิทมิตรสหายแนะนำนะหรือว่าคนในแวดวงเนี่ยส่งผลดีทางการงานกับชาวมีนส่งผลให้ในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนไปนะคะรายได้รายรับของชาวมีนมีความเสถียรมั่นคงมากขึ้นนะโดยเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของ เพื่อนฝูงแวดวงคนใกล้ตัวนะคะมีความเจริญก้าวหน้างอกงามเกี่ยวกับเรื่อง connection บางคนได้ไปเข้าสู่แวดวงใหม่ๆนะคะการพบเจอกัลยาณมิตรเพื่อนสนิทมิตรสหายในแวดวงอื่นๆนะคะที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักกันนะแต่มาเกื้อหนุนกันในช่วงเวลานี้นะคะมีการได้รับการชักชวนไปร่วมลงทุนนะหรือว่า บอกกล่าวในจุดที่สร้างผลกำไรนะจากเพื่อนฝูงแวดวงได้นะมีคนชวนไปทำนู่นทำนี่นะคะอย่างไรก็ดีตรงจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังดูให้ดีให้รอบคอบนะเนื่องจากดาวราหูก็ทับลัคนานะการจะร่วมหุ้นลงทุนใดๆก็ถือว่าต้องตรวจสอบเรื่องรายละเอียดรายรับเรื่องผลประโยชน์ให้ดีๆนะคะสำหรับในช่วงปลายพฤศจิกายนนะคะดาวที่เริ่มเดินหน้าและส่งผลดีกับชาวมีนอีกส่วนหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแวดวงอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะเรื่องเลือกสวนไร่นาที่ดินการเกษตรนะคะเรื่องของอะไรที่เป็นการลงทุนระยะยาวก็ได้นะเมื่อเดินหน้านะคะก็ส่งผลดีกับชาวมีนนะที่ก็จะมีลาภผลเกี่ยวเนื่องมาจากการถือครองนะเรื่องอะไรที่ชะลอตัวไปในเรื่องลาภผลที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าจะเริ่มเดินหน้าในช่วงปลายพฤศจิกายนนะคะในช่วง2เดือนสุดท้ายก่อนจะสิ้นปีนะคะถือว่าดาวพระเกตุไปกระตุ้นชาวมีนในเรื่องของสังคมนะเรื่องสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ในหลายๆส่วนนะคะ รวมไปถึงก็อาจจะมีจังหวะที่เดินทางบ่อยไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นนะหรือว่าเดินทางไกลปะปนอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งนะเนื่องจากมีดาวไปกระตุ้นตัวตนนะไม่ว่าจะทั้งเรื่องเดินทางทั้งเรื่องเปลี่ยนแปลงนะเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ที่กำลังจะคิดทำนะคะเรื่องของอะไรต่างๆที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนอื่นๆนะภารกิจความรับผิดชอบอาจจะมีเข้ามาพร้อมๆกันนะคะสำหรับดาวพระเกตุนะคะก็จะมีทิศทางการเดินโคจรนะคะในช่วงหลัง31ธันวาคมนะเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนกดุมภะของชาวมีนนะคะเรียกว่าเปิดปีใหม่มานะดาวพระเกตุไปกระตุ้นเรื่องเงินเรื่องทองของชาวมีนนะคะดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวตัวตนของชาวมีนนะรวมทั้งเรื่องงานการต่างๆด้วยในหลัง9มกราคมไปนะคะก็เริ่มเดินหน้านะหลังจากที่เดินผิดปกติมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะโดยดาวพระเกตุนะคะย้าย31ธันวาคมไปกระตุ้นดาวพฤหัสนะดังนั้นเปิดงานมาปีใหม่นะคะชาวมีนอาจจะมีความเคลื่อนไหวในเรื่องเกี่ยวกับการงานค่อนข้างรวดเร็วสำหรับชาวมีนนะคะที่รอคอยความคืบหน้าในเรื่องการงานก็ถือว่าในปี 2567 นะคะในช่วงมกราคมถึงเมษายนนะก็เป็นจังหวะที่ ดาวพฤหัสราชาโชคก็อยู่ในเรือนการเงินนะคะ ก็เป็นความคืบหน้าในเรื่องเงินเดือน เรื่องของรายรับผลประโยชน์นะคะ เรื่องเงินจากการงานนะมีความเด่นชัดมากขึ้นนะคะ รวมทั้งดาวพฤหัสเป็นดาวตัวตนของชาวมีนนะเมื่อไปอยู่ในพวกเรื่องเงินทองผลประโยชน์รายรับนะคะ ก็ถือว่า 9 มกราคมไปนะเป็นจุดสตาร์ทดีๆเรื่องเงินทองของชาวมีนนะคะสำหรับทิศทางเรื่องเงินเงินทองทองของชาวมีนนะคะ ถือว่าดาวอังคารนะมีลักษณะการโคจรที่จะอยู่ในภพเรือนที่ดีต่อเนื่องกันถึง 3 ภพเรือนนะคะ ก็คือเรื่องของภพเรือนสุภะนะคะกัมมะและลาภะนะดังนั้นเรื่องเงินทองของชาวมีนนะคะ ถือว่าสภาพการน่าจะดีขึ้นนะในช่วง 15 พฤศจิกายนไปแบบยาวๆข้ามปีกันไปนะคะ สามารถติดตามรับฟังอัปเดตดวงชะตาปี 2567 ของชาวมีนได้ที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวมีนในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ